สวัสดีครับ จากที่ QooBall เนี่ยเคยทำคลิปให้เพื่อนได้ดูนะครับ ว่าเด็กๆเชื่อว่าเนี่ยชอบกิน ผลไม้สุกนะครับคราวที่แล้วเนี่ยเป็นมะม่วงเนาะ วันนี้จะให้ดูนะครับ อีกหนึ่งอย่างนะครับ ผลไม้อีกหนึ่งอย่างที่เด็กๆจะชอบกันมากเลยนะครับ กล้วยน้ำว้าครับ ลองดูนะครับว่าเด็กๆเนี่ยจะชอบกันแค่ไหนนะครับ กล้วยน้ำว้าสุกนะครับหวานๆนะครับ เด็กๆชอบมากครับ มาเร็วๆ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 เอ้า เร็วๆเร็วๆเร็ว นี่ครับ เอาไหมลูกไปไหนละ เด็กๆจะชอบมากนะครับ อ้าวไม่ทัน แตงกวาไม่กินเหรอลูกแตงกวา ชอบนะครับชอบทุกคน นี่ผมหั่นให้ลูกหนึ่งนะครับจะไม่ให้กินเยอะนะครับเดี๋ยวเพราะว่า ถ้ากินเยอะเกินเดี๋ยวจะถ่ายท้องนะครับ สี่ตัวนี้ก็จะกินประมาณลูกหนึ่งลูกใหญ่ๆนะครับ น้องแตงกวาไม่ได้กินเลยอ่ะแตงกวาลูกอ่ะแตงกวาไม่ทันเขาไม่เป็นไรเดี๋ยวแยกให้นะครับ เอามานิดดิมานิดดินี่ครับ ชอบจริงชอบจังนะครับกล้วยน้ำว้าสุกเนี่ย คงอาจจะเพราะแบบรสชาติเขาจะหวานๆเนาะโอ้ยเบาๆสิเธออะเธอ นี่ครับ สามสาว น้องดำ น้องดำน้องดำ อันนี้เป็น สาวมักไซนะครับ นี่ก็สาวมักไซหมดแล้วครับ ไอ้ยังเหลืออีกหน่อยนึงแตงกวาไม่ได้กินเลยแตงกวามัวแต่ไปเล่นแตงกวา เนี่ยครับ ดูซิหมดยัง หมดอย่างรวดเร็วนะครับหนึ่งลูกเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะฝานให้แตงกวากินอีกชิ้นหนึ่ง นี่ พอกินเสร็จแล้วต้องไงครับ ต้องเลียชามต่อนะครับเพราะว่ามันยังมีรสหวานๆติดอยู่ อันนั้นพี่โมโนพี่โมโน พี่โมโนก็นั่งรอกินจริงๆพี่โมโนกินไปแล้วนี่ครับเรียบร้อยครับ ชอบจริงนะครับกล้วยน้ำว้าสุกๆเนี่ย อาจจะเพราะผมว่ามีรสหวานๆแหละ นะครับจะให้กินหลังจากกินอาหารแล้วนะครับ ครับสำหรับวันนี้พอแค่นี้นะครับสวัสดีครับ